ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย กว่าท่านนะครับในเทคไลฟ์นี้นะครับ ในช่วงเวลาที่แสนพิเศษนะครับ ก่อนที่ เอฟ ซี จะเข้านอนเข้าพักผ่อนในค่ำคืนนี้นะครับ ผมขอนำเหรียญขององค์บูรพาจารย์สายจังหวัดอุบลราชธานี ภาคอีสานนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญนิยมสุดๆ และก็สวยสุดอีกหนึ่งรายการเหรียญของช่องเรา นี่คือเหรียญองค์หลวงปู่มั่นนะครับ แต่เป็นหลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ ไม่ใช่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ หรือหลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระนะครับ คนละรูปกันนะครับ เอฟ ซี อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นรูปเดียวกัน เป็นคนละรูปกันนะครับ นี่คือองค์หลวงปู่มั่นทัตโต วัดบ้านโนนเจริญ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เอฟ ซี ท่านใดเป็น เอฟ ซี จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมฝากช่วยแชร์ต่อ และขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญนี้นะครับไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่นอย่างกว้างขวางนะครับ เอฟ ซี เป็นคนภาคอีสานเป็นคนประเทศไทยและรวมถึง เอฟ ซี ทุก ท่านทุกคนนะครับช่วยกันขยายงานพระเครื่องวัตถุมงคลและเหรียญสำคัญนะครับเพราะนี่เป็นเหรียญองค์บุรพาจารย์ที่เป็นสุดยอดแห่งเหรียญผมบอกเลยว่าเป็นสุดยอดแห่งเหรียญมากๆเหรียญนี้ผม ยอมที่จะเลี่ยมกรอบพลาสติกไว้นะครับตอนแรกๆเพราะว่ากลัว ว่าเหรียญองค์หลวงปู่ท่านจะสึกนะครับมีรอยสึกหรอเหรียญนี้จะสร้างด้วยโลหะฝาบาทนะครับซึ่งด้านหน้านั้นประทับ รูปเหมือนองค์หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับแสงไฟสะท้อนส่องมาในกรอบแล้วก็ทำให้ นะครับมีแสงสีขาวอยู่แต่ไม่เป็นไรครับไม่ได้เป็นอุปสรรคของการรีวิวนะครับก็ เอฟ ซี เข้าใจว่าแสงสีขาวที่ลอยอยู่นี้เป็นแสงจากหลอดไฟของผมที่มากระทบกับ กรอบตรงนี้นะครับผมต้องเรียน เอฟ ซี ว่าจริงๆแล้วผมจะเป็นคนไม่ชอบเข้ากรอบพระเท่าไหร่เพราะต้องนำมาจับลูบคลำอยู่บ่อยครั้ง แต่นี่ครับผมกลัวว่าเหรียญจะสึกจริงเพราะเป็นเหรียญสวยสุดๆนะครับขององค์บุรพาจารย์ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นรูปเดียวกันนะแต่ตอนที่ผมยังไม่ลงงานพระเครื่องนึกว่าเป็นองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตตเถระแต่จริงๆนี่คือหลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ วัดบ้านโนนเจริญอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีโอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมเยอะมากๆครับ ฝากช่วยแชร์ต่อฝากช่วยแชร์ต่อในไลฟ์ที่เป็นมงคลนี้ ไลฟ์ที่เป็นมหามงคลนี้นะครับไปยัง เอฟ ซี ท่านอื่น อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ท่านใดไม่ Subscribe ก็ให้กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อ เอฟ ซี ได้เห็น งานพระเครื่องวัตถุมงคลเหรียญสำคัญของช่องเราประจำเวลาที่ผม Text Review หรือทำ Text Live นะครับก็จะได้เด้งขึ้นหน้าฟีด เอฟ ซี ทันทีและเพื่อให้ได้รับสิ่งดีๆนะครับ นี่คือเหรียญฝาบาทนะครับองค์หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับวัดบ้านโนนเจริญ นาจะหลวยอุบลราชธานีครับ เอฟ ซี อุบลราชธานีเป็นไงบ้างนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์หลวงปู่นะครับ ห่มในภาษาห่มในอารามนะครับแล้วท่าน มีรอยยิ้มแล้วก็หันหน้าเยื้องมาทางขวาของเหรียญ และเหรียญนี้นะครับรอบๆนั้นเป็นลายกนกโค้งขดขนดขึ้นหลายส่วนเลยนะครับ แล้วมีอักขระยันต์นะครับเป็นยันหันลงล่างนะครับ เอฟ ซี แปลกไหมครับปกติเราจะเห็นแต่ยันหันขึ้นบน แต่ยันองค์หลวงปู่นะครับโค้งลงและหันลงด้านล่างของเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นความแปลกและความเข้มขลังของอักขระยันต์องค์หลวงปู่ และด้านข้างมีลายกระดกเป็นคู่นะครับเหรียญนี้ มีลักษณะเป็นเหมือนเหรียญหล่อแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นเหมือนเหรียญเหรียญหล่อนะครับ แต่ก็คงไม่ใช่เหรียญหล่อดูแล้วนะครับแต่เข้มขลังมากๆด้านล่างจารึกข้อความหลวงปู่มั่นทัตโตนะครับ ไม่ใช่ภูริทัตโตนะครับไม่ใช่ภูริทัตเถระ คนละรูปกันขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วฝากช่วยแชร์ต่อนะครับหมุนเหรียญ ไปให้ชมทั้งเชอด้านลึกด้านข้างซ้ายขวาก็ยิ่งเข้มขลังมากขึ้นเท่านั้นนะครับ เลี่ยมกรอบพลาสติกจะได้เห็นง่ายจริงผมชอบจับและลูบคลำพระเครื่องผม พลิกไปด้านหลังนะครับพลิกไปด้านหลังโอ้ เอฟ ซี เข้ามารับชมในไลฟ์นี้เยอะมากขอบคุณมากๆนะครับ จารึกข้อความด้านบนอายุ หนึ่งร้อยสาม ปี หลวงปู่ท่านอายุ หนึ่งร้อยสาม ปีนะครับ ในขณะที่จัดสร้างเหรียญเหรียญนี้นะครับ และตรง กลางนั้นมีอักขระยันต์เป็นยันในแผ่นสี่เหลี่ยม แล้วก็ยันรอบๆข้าง ทั้งสี่ด้านนะครับ สุดยอดเข้มขลังมากๆและจารึกข้อความวัดบ้านโนนเจริญ อำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลนะครับ อุบลมีไปยานเล็กนะครับ มีไปยานเล็กด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆและช่วยแชร์ต่อขยายงานพระเครื่องด้วยครับ และมีลายกนกโค้งขึ้นไปตามแนวเหรียญนะครับ จริงๆเหรียญนี้ทรงหยดน้ำแต่บังเอิญนะครับ มีห่วง เปิดด้านบนเลยทำให้เหรียญนั้นนะครับ คล้ายเฉยๆแต่ก็เป็นถ้าถ้าไม่รวมห่วงก็เป็นทรงหยดน้ำนะครับ ผมเรียกว่าเหรียญหนึ่งร้อยสามปีองค์หลวงปู่มั่นปุริ เอ่อองค์หลวงปู่มั่นทัตโตแล้วกันนะครับ และฝากที่ช่วยแชร์ต่อครับแชร์ไปเยอะๆแชร์ไปให้ไกลๆแชร์ไปให้มากที่สุดนะครับเพื่อขยายงานพระเครื่อง เหรียญสำคัญและวัตถุมงคลร่วมกันนะครับ เราจะได้รับสิ่งดีๆร่วมกันนะครับเราต้องช่วยขยายงานพระเครื่องขอบคุณมากๆนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับ เอฟ ซี หลายท่านนอนดึกนะครับ นอนดึกก็ มารับชมได้นะครับในไลฟ์นี้ อีกสักครู่หนึ่งผมจะพลิกกลับไปด้านหน้าให้ชมสำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ เอาละครับ เอฟ ซี ผมพลิกกลับไปชมด้านในครั้งหนึ่ง ให้ชมความเข้มขลังนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่อนะครับฝาก Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปสำคัญที่ทางช่องเราได้จัดทำขึ้นเพื่อให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ ครับผมขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมในไลฟ์นี้นะครับสำหรับเหรียญองค์หลวงปู่มั่นทัตโตนะครับคนละรูปกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ แห่งวัดบ้านโนนเจริญอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานี เอฟ ซี ไทยนาฉลวยและ เอฟ ซี อุบลราชธานีและ เอฟ ซี ภาคอีสานและก็ เอฟ ซี ทั่วไทยทุกพื้นที่รวมถึง เอฟ ซี ทั่วประเทศนะครับเอยทั่วโลก ฝากช่วยแชร์ต่อและส่งต่องานพระเครื่องวัตถุมงคลรายการนี้ ไป เอฟ ซี ท่านอื่นอย่างกว้างขวางด้วยนะครับ ผมขออนุญาตที่จะปิดการสตรีมไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ